ถ้าหากใครได้ดูหนังเก่าๆก็คงจะรู้ดีนะครับ ว่าคุณน้าปุ๊นั้นเป็นนางเอกสาวสวยอีกคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าสวยมากๆเลยทีเดียวครับ ถึงแม้ตอนหลังนั้นจะหันมาเป็นดาวร้ายบ้าง แต่ก็ถือว่าคุณน้านั้นเล่นได้สมบทบาทเหมือนเดิม บางคนก็ยังพูดเลยว่า คุณน้าก็เล่นดีเกิน เล่นดีจนบางทีนั้นรู้สึกหมั่นไส้กันเลยทีเดียว แต่ก็ต้องขอโทษคุณน้าด้วยจริงๆ ที่อดที่จะหมั่นไส้คุณน้าในละครไม่ได้ แต่ในชีวิตจริงคุณน้าก็คงยังเป็นนักแสดงที่มากฝีมืออีกหนึ่งคนจริงๆค่ะ แต่ถ้าหากใครเกิดทันก็จะได้เห็นนะครับ ว่าคุณน้านั้นสวยจริงๆ และมีเสน่ห์มากๆ แถมยังมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ตอนนี้ถึงแม้อายุจะมากแล้ว แต่คุณน้าแกก็ยังคงมีฝีไม้ลายมือที่ยังคงติดตัวมาด้วยกาลเวลาที่ผ่านมานานหลายปี ตอนนี้จากบทบาทนางเอกก็อาจจะกลายเป็นบทตัวร้ายบ้าง คุณแม่บ้าง คุณยายบ้าง ก็ปะปนกันไป แต่ยังไงก็ตาม ก็อย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจคุณน้าปุ๊ปิยะมาศด้วยนะครับ